สวัสดีค่ะ พบกับช่องสมเกียรติคนพอเพียงนะคะ วันนี้พบกับน้องฟุ้งฟิ้งกระดิ่งด็อกด็อกนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมารีวิวนะคะ ของที่ได้ซื้อมาจากด่านเกวียนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็เราจะเอาเป็นเตาถ่านตรงนี้นะคะ ที่เราได้ไปซื้อมานะคะ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นขนมครกนะคะนี่เป็นตัวนี้เลย ค่ะก็เดี๋ยวจะมารีวิวต่อไปเลยนะคะ เป็นนี่มันจะเป็นเซตทำขนมครกขนมครกก็จะมีเป็นฝาแล้วก็เป็นที่เขาไว้ใส่กับขนมนี่นะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็จะมา
อ่าเดี๋ยววันหลังเราจะทำขนมครกให้กินกันด้วยนะครับทำขนมครกให้ดูนะครับ
ตั้ง ค่ะ
วันนี้ก็
เรามารีวิวเฉยๆนะคะ
ให้ ให้น้องนุ่มนิ่มเขาได้โชว์อุปกรณ์ของเล่นเขาก่อนนะครับของเล่นในการถ่ายทำนะครับ
นี่นะคะ
ในยามว่างนะครับสำหรับครอบครัวกับเด็กๆนะครับ
โอเคนะคะ ต่อไปนะคะที่เราจะมารีวิวต่อไปนะคะก็อันนี้ก็หยุดลงไปก่อนนะคะต่อมานะคะก็จะเป็น
ครับ ครับเอา เอาเอาเออครกน้อยมาโชว์เพื่อนๆก่อนโอ้โห
เครื่อง ครกน้อยนะคะนี่ครกน้อยแล้วก็ครกน้อยนะคะนี่ก็จะเป็นพวกช้อนแล้วก็ครกนะคะ อันนี้มันบางไปก็เลยเอาเป็นที่วางช้อนแล้วก็แบบพวกสากนะคะนี่สากก็จะเป็นสากไม้แบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น
สากไม้อะไรเนี่ยครก <laughs> ครกเมื่อกี้ครกลูก นี่ครก
ครก
ครกครกโอ้โหพูดผิดซะละ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
เดี๋ยวเพื่อนเขาก็งง
ชุดสแตนเลสนะคะ อันนี้เป็นเครื่องครัวสแตนเลสนะคะ
อืม
นี่แบบนี้เลย
อ่า
นี่ค่ะมันจะมีเป็นหลายหม้อแล้วก็หลายมีกระทะด้วยนะคะนี่
อ่าเอามาออกมาวางให้เพื่อนๆเขาดู
เต็มเลย เดี๋ยวเอาออกให้ดูนะคะ
เออ
ไปนะคะแล้วก็จะมาบอกนะคะว่าชุดสแตนเลสที่เรานะคะได้ทำการซื้อมานะคะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นพวกกระทะแล้วก็เป็นถัง มีเป็นกระทะเอาไว้ทำผัดไทย แล้วก็พวกถ้วยเอาไว้ทำน้ำจิ้มอะไรต่างๆนะคะนี่ แล้วก็มีฝาหม้อ มีฝา นะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะคะนี่รวบรวบรวบรวมเก็บก่อน
อ่า ต่อไปมีอะไรบ้างลองแกะให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
ได้เลยค่ะ
อ่า มีอะไรบ้าง
เขาชอบ
เผื่อเพื่อนๆเขาอยากจะไปซื้อมาเล่น
ก็ซื้อได้นะคะที่ด่านเกวียนนะคะ จังหวัดนครราชสีมาเลย
อ๋อ
นะคะ
อันนี้เป็น
นี่ อันนี้เป็น
นี่เป็นตะเกียง
ตะเกียงเอาไว้ใส่น้ำมันพืชแล้วก็
จุดนะ
เอาไว้จุดตรงนี้ เอาจุดตรงนี้นะคะ เราได้ซื้อมาทั้งหมดสามตัวใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน นะคะ ทั้งหมดก็เหมือนกันทั้งหมดทั้งสามตัวเลยนะคะ
มีสองตัวลูกสองสองตัว
สามตัวอ๋อสองตัว
พอพอซื้อมาสองตัว
โอเค เนี่ย นะคะ อันนี้เป็นไหนะคะ นี่ไห
โอ้โหอันนี้มีหม้อแม่นาคด้วยอันนี้ไว้ต้ม
หม้อแม่นาคนะคะไว้
ต้มยำทำแกงนะครับ
ทำแกงแล้วก็เอาไว้ปิดนะคะ
นี่
อ่ะเราได้ซื้อหม้อแบบนี้นะคะ มาสองตัวนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ตะเกียง ที่ทำการซื้อมานะคะ ก็
แกะดูก่อนเป็นไรครับเดี๋ยวแกะดูก่อน
เขานี่ห่อด้วย เอ่อ นิตยสารอย่างดีเลยนะคะ อ่านี้เป็นถ้วยไว้กิน เป็นถ้วยน้ำจิ้มนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ก็ห่อเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น อันนี้เป็นเหมือนมีขา แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นตูดเฉยๆ ไม่มีขาเนาะ โอเค อันนี้แอบแตกนิดนึง อ่า ต่อมา อันนี้เซตใหญ่เลยนะคะนี่
เอาเลย
โอเค
อ้าว
ต่อไปนะคะก็
มีอะไรอีกบ้างอันนี้ก็เป็นเตาเล็ก
ก็จะเป็นที่ทำ
มีเตาขนาดเล็กเออขนาดเล็ก
ขนมครกแบบ จิ๋วนะคะ ขนาดเล็กนะคะนี่
อ่าเอาไว้ใส่ ทอดไข่นกกระทาเล็กๆนะครับไว้ทอด
นี่เลย
อ่า
อ่ะ นี่นะคะ นี่ อันนี้น่ารักมากนะคะเป็นของจิ๋วๆเลย
โอ้ของเล่น เออมีสองชุดด้วย
อันนี้จะ เล็กกว่าอันเก่าแบบนี้นะคะอันนี้จะใหญ่กว่า
เออมีชุดใหญ่กับชุดเล็กอ่าในชุดใหญ่
อันนี้จะใหญ่ อันนี้ก็ อันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ
ในชุดใหญ่ก่อนแล้วลองมาวางใกล้ๆกันดูหน่อยเออให้เพื่อนๆดูหน่อย ยกมาให้เพื่อนๆดูเปรียบเทียบหน่อยครับอ่า
เนี่ยค่ะมัน
เดี๋ยว
อันนี้จะอันเล็กตั้งแต่เตาแล้วก็ถาดที่เอาไว้ใส่ขนมครกแล้วก็ฝาที่ปิดนะคะ
อ่า
นี่ ขนาดก็จิ๋วจริงๆเลยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ มาเล่นด้วยกันเนาะวันหลังวันหยุดอะไรก็จะได้ชวนเพื่อนมาเล่นมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะทำอะไรเล่นกัน
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเอาไว้ทำแกลมอีกใบหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้ไว้จับแม่นาคหรือเปล่าเนี่ยหม้อนี้
อันนี้ก็เอาไว้ใส่พวก
อ๋ออันนี้อันนี้อะไรเนี่ยลองเอาลองลองเทิร์นเตาดูที่ว่ามันใช้ใช้ยังไงอันนี้
เครื่องปรุงนะคะนี่ ก็เอาไว้แบบว่า
อ่า ลองไว้บนเตา
ใส่กรอบถ่านที่เราได้เตรียมเอาไว้ อันนี้นะคะ เป็นเทียนนะ อันนี้ที่จริงเราต้องใช้เป็นเทียนที่เอาไว้กินกับพวกหมูกระทะ แต่ว่าเราซื้อมาผิด เราไปซื้อเทียนที่ไว้
มันเป็นเทียนหอมใช้หอมเอาไว้ไว้ใช้จุดเล่นได้ครับจุดเล่นได้
เทียนหอม นะคะแต่ว่าก็ซื้อมาไว้ก่อนนะคะ กลัวไม่มีอะไรเล่นเนาะก็ไปซื้อไว้ก่อนนะคะ โอเค ต่อไป อ่า เนี่ย แล้วก็เอาแบบว่าเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาใส่ มาใส่ด้านล่างแบบตูดอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็เอาอันนี้มา วางไว้บนด้านบน แล้วก็หยอดไข่เข้าไปในนี้นะคะ
ครับ หรือหรือเราจะจุดก่อไฟเตาถ่านทำกันนะครับเดี๋ยวจะต้องก่อไฟเตาถ่านทำ
ใช่ ค่ะตอนนี้เราก็ได้เอาของทุกอย่างมารวมอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ บางส่วนแล้วก็ได้ไปซื้ออันนี้มานะคะ อันนี้เป็นดินที่เขาเอาไว้ปั้นปั้นพวกของที่เรา
ดินเผานะครับ เป็นดินด่านเกวียนนะครับ
มาทำแบบนี้นะคะ ก็
มันเป็นดินด่านเกวียนปั้น
เอามาทำอย่างนี้นะคะ
เอามาไว้ปั้นเป็นของเล่นงานปั้นเล่นๆ
อันนี้ก็เอาไปปั้นพวกช้างพวกบาร์บี้อะไรอย่างนี้นะคะเอาไว้เล่น
เอา ปั้นวัวปั้นควายได้
ปั้นวัวปั้นควายนะคะ
นะ
ก็อันนี้นะคะ ราคาก็ถูกเหมือนกันนะคะ ราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะก็
หาซื้อได้ที่ด่านเกวียน
หาซื้อได้ที่ด่านเกวียนนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เดี๋ยวคราวหลังเราจะไปถ่ายที่ด่านเกวียนด้วย ตอนไปซื้อเราไม่ได้ถ่ายให้ดู
โอเคก็
ลืม เนาะอ่า โอเค ลองเอาเอาดินมาปั้นดูดินเหนียวนุ่มมากเลย
นะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปแกะนะคะ เพราะว่าอยากลองสัมผัสนะคะ ก็เลยแกะดูนะคะ นี่จะเป็นดินนะคะ โอ้เยี่ยมเลยละ นี่นะคะ นี่เนื้อ โอ้ ดินก็นิ่มมากเลยนะคะ นี่เหมือน น้องนี่ฟิงฟิงกระดิ่งดอกๆนะคะ นี่ ดินนะคะ นี่ มันจะเอาไว้ปั้นแบบว่า เอามาบ่มน้ำแล้วก็มีจะมีเครื่องไว้ปั้นอ่ะ แล้วก็แบบ ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ก็เดี๋ยวถ้ามีวันเวลาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเรามาปั้นแล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยปั้นไม่เก่งหรือเก่งนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ ติดตามช่องสมเกียรติคนพอเพียงนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ฝากกดทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นะคะ ให้ถึง หนึ่งพัน subscribe เบอร์นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการถ้าใครนะคะอยากชมคลิปที่เรานะคะทำขนมครกนะคะ ก็ต้องติดตามชมใน อี พี หน้านะคะ ก็ อี พี นี้ก็คือแค่มารีวิวของที่เราซื้อจากด่านเกวียนมาเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้
ครับ กดติดตามพวกเราด้วยครับ
ให้ ให้ ช่องสมเกียรติคนพอเพียงนะคะ ถึง หนึ่งพัน subscribe นะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่เลย